สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้นะคะค่ะก็ตามระเบียบใหม่นี้จะมีจะเปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปีมาดูกับคำถามที่หลายๆคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยนะคะค่ะสอบถามในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านหนึ่งเกิดวันที่สิบ สิบกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด สิบกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะค่ะได้แล้วช่วงนี้ค่ะในช่วงนี้วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปด เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามผอ.น้อยมา เกิดวันที่สิบกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดท่านสามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แล้วยืนยันที่ไหนยืนยันสิทธิ์ที่ไหนยืนยันสิทธิ์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของตัวท่านเองของผู้มีสิทธิ์นะจ๊ะก็ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีท่านโดนปิดไปแล้วหรือยังถ้ามี บางธนาคารถ้าเจ้าของบัญชีไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ตอนที่มาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะไม่ทราบว่าบัญชีโดนปิดนะจ๊ะบัญชีโดนปิดถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลานะคะจะเสียเวลาท่านต้องมาเปิดบัญชีใหม่แล้วส่งให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไขระบบสารสนเทศของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาเพราะฉะนั้นกำชับไว้เลยสำหรับท่านที่จะนำเลขที่บัญชีสมุดบัญชีที่เป็นชื่อของท่านเป็นชื่อของผู้มีสิทธิ์ให้ดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะครบถ้วนค่ะไปยืนยันสิทธิ์ได้สำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยมาเกิดสิบ กันยายนนะคะกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยมาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมนะจะส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ